ดาวศุกร์ยกย้ายนะครับได้คุณภาพที่เข้มแข็งมั่นคงนะครับจะส่งผลอย่างไรต่อชาว สิบสอง ราศีติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับเราพูดกันถึงราศีตุลหรือว่าลัคนาราศีตุลนะครับในเกณฑ์ที่ดาวพระศุกร์นั้นยกย้ายเข้าทับลัคนาราศีครองคุณภาพเป็นเกษตราธิบดีนะครับมีความเข้มแข็งมั่นคงแล้วก็หนักแน่น เชื่อเหลือเกินว่าชาวราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลในทุกๆท่านเนี่ยตั้งแต่วันที่แปดกันยายนเป็นต้นมานะครับอารมณ์ของท่านก็จะประมาณว่ามีความเชื่อมั่นมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองรู้สึกว่าตัวเองนั้นมีกำลังทั้งกำลังกายกำลังใจมีความเข้มแข็งมั่นคงนะครับจริงอยู่นะครับดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มรณะเนี่ยมันแปลว่าความเอ่อความเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรือว่าความสิ้นสุดนะความสิ้นสุดหรือความตายจากอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทายเสียเพียงอย่างเดียวเพราะว่าดาวเนี่ยเป็นดาวสุภเคราะห์มันอาจจะหมายถึงการตายจากจากหน้าที่เดิมๆบทบาทเดิมๆหรือสถานที่เดิมๆไปสู่สถานที่ใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆบทบาทใหม่ๆงานใหม่ๆนะครับสำหรับชาวราศีตุลในช่วงนี้ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนแปลง เรื่องต่างๆในชีวิตแม้กระทั่งเรื่องการงานนะครับหรือว่าเรื่องความเป็นอยู่นะครับธุรกิจต่างๆคุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้สำเร็จนะครับใครที่คิดว่าจะเริ่มงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่มีการลงทุนใหม่ๆเข้ามาคุณจะทำได้สำเร็จด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับที่อยู่ในตำแหน่งปุตตะซึ่งแปลว่างานใหม่แล้วก็โอกาสใหม่ๆซึ่งทำมุมตรีโกณสัมพันธ์กับดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคคู่ปัญญาสร้างสรรค์แสดงว่าสิ่งที่คุณคิดนะครับจะกระทำนะมันจะกระทำได้สำเร็จครับคุณจะมีสติปัญญาถึงพร้อมแล้วก็จะมีความมั่นอกมั่นใจมีความเชื่อมั่นในตัวเองและที่สำคัญนะครับ มันจะสำเร็จนะในช่วงเวลานี้ก็คือแปดกันยายนไปจนถึงสามตุลาคมสองห้าหกสี่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดี หากคุณคิดจะลงมือทำอะไรแล้วขอให้ลงมือทำนะครับอย่าเพียงแต่คิดนะคิดอย่างเดียวเนี่ย ให้เกิดภาพในหัวเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นเมื่อเกิดภาพในหัวแล้วคุณต้องลงมือทำนะครับให้ภาพในหัวของคุณนั้นมันเกิดขึ้นจริงด้วยนะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนมรณะแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ แล้วดาวศุกร์เองพอย้ายมาทับราศีตุลยังเล็งกับดาวมฤตยูด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งตำแหน่งเรือนมรณะเจ้าเรือนมรณะและดาวมฤตยูเนี่ยนะครับ มันแปลความหมายเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บทั้งคู่เลยนะเพราะฉะนั้นราศีตุลเองในช่วงนี้ถ้าคุณโหมงานหนักนะครับมีลักษณะของการทำงานหรือริเริ่มอะไรใหม่ๆคุณต้องระวังสุขภาพด้วยนะครับ พยายามอย่าหักโหมจนเกินไปต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ ดาวศุกร์เนี่ยนะครับหมายถึงเรื่องของระบบน้ำในร่างกายเรื่องของระบบสืบพันธุ์เรื่องของลำไส้นะครับบางคนอาจจะมีอาการเจ็บคอนะครับเป็นไข้เป็นหวัดนะหรือว่าดื่มน้ำน้อยหรือบางทีเนี่ยนะครับมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของเอ่อเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักตัวนะครับเพราะดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงการอุดมสมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณก็ต้องระมัดระวังสุขภาพด้วยนะครับมันจะเป็นอะไรที่ต้องแลกกันนะเอ่อเรื่องงานเรื่องธุรกิจอะไรต่างๆที่คุณจะทำในช่วงนี้แล้วจะทำให้มันบังเกิดผลสำเร็จเนี่ยนะในระยะเวลาเนี้ยประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยอยากให้สำเร็จอย่างรวดเร็วเนี่ยบางทีเนี่ยคุณอาจจะไม่ระวังในเรื่องของสุขภาพนะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเพราะฉะนั้น balance นะครับสมดุลนะสมดุลชีวิตให้ดีนะเราทำงานได้เราหาเงินได้นะครับแต่เราต้องดูแลสุขภาพของตัวเราเองด้วยนะครับนะและนี่ก็คืออิทธิพลของดาวพระศุกร์นะครับที่ยกย้ายเข้าทับเรือนชะตาราศีตุลนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับหมอแมนด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามพร้อมกดสั่นกระดิ่งด้วยสำหรับราศีธนูและลัคนาราศีธนูนะครับเมื่อพระศุกร์นะครับหรือว่าดาวพระศุกร์นั้นยกย้ายเข้าสู่ราศีตุล เป็นราศีที่สิบเอ็ด นะครับเขาเรียกว่าราศีที่สิบเอ็ดตำแหน่งที่สิบเอ็ดของราศีธนูนะครับ ราศีตุลนั้นเป็นภพโชคลาภของราศีธนูนะ แน่นอนครับเมื่อดาวเจ้าเรือนโชคลาภเป็นเกษตราธิบดีมีความเข้มแข็งมั่นคงหนักแน่นยืนยงถาวรนะครับในช่วงห้วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับแปดกันยายนถึงสามตุลาคมที่ดาวพระศุกร์สถิตอยู่ตรงนี้ส่งผลให้ชาวราศีธนูนะครับมีโอกาสดีในเรื่องของโชคลาภรายได้นะครับในเรื่องโชคลาภรายได้ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภที่เป็นโชคลาภลอยนะครับเป็นโชคลาภลอยหรือเป็นโชคลาภที่คุณแสวงหาด้วยตนเองนะครับถือว่าดีทั้งหมดรวมไปถึงในการที่คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนที่อยู่เหนือกว่าคุณคนที่เขาสามารถช่วยเหลือคุณได้นะครับเพราะว่าตำแหน่งลาภะหรือตำแหน่งที่สิบเอ็ดของเรือนชะตานั้น นอกจากจะแปลว่าโชคลาภแล้วเนี่ยยังแปลว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ชาวราศีธนูช่วงนี้เป็นโอกาสที่ดี หากคุณคิดจะทำอะไรแล้วก็ขอให้ทำนะครับหากทำสิ่งนั้นดีแล้วก็ขอให้ทำต่อเนื่องหากมีสิ่งใหม่ที่คิดจะทำนะครับก็ขอให้ลงมือ รับรองว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวไม่ได้เดินเดียวดาย <laughs> นะครับไม่ได้เดินเดียวดายจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอาจจะเป็นเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งเนี่ย ด้วยความสามารถของตัวคุณเองนะครับบางทีมันอาจจะมีในเรื่องของการยื่นกู้สินเชื่อหรือว่าทำธุรกรรมทางการเงินนะครับหรือว่าการที่ต้องต่อสู้นะครับหรือมีการบุกเบิก บางอย่างเกิดขึ้นเพราะว่าดาวพระศุกร์นั้นสำหรับชาวราศีธนูธนูนั้นดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวจุลอริด้วยนะครับอริเนี่ยมันหมายถึงศัตรูอริหมายถึงอุปสรรคนะครับความขัดข้องนะหรือว่าสิ่งที่เราต้องบุกเบิกหรือข้ามผ่าน เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวดวงนี้โคจรมาเป็นลาภะคือมาเป็นโชคเป็นลาภ สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับราศีธนูบางครั้งมันจะมาจากการบุกบั่นฝ่าฟัน บางครั้งมันจะมาจากอะไรที่มันต้องแก้ปัญหาก่อนความเดือดเนื้อร้อนใจก่อนนะครับหรือว่าอะไรที่มันยากๆก่อนแล้วคุณเข้าไปแก้ปัญหานะครับสมมติว่าคุณเจอปัญหาปุ๊บเข้าไปแก้ปัญหาปุ๊บนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้อาจจะเหนือความคาดหมายของคุณนะไม่ใช่แค่เพียงแค่ว่าคุณแก้ปัญหาได้สำเร็จเท่านั้นคุณยังจะมีสิ่งดีๆตามมา นึกออกไหมนะครับจะเป็นลักษณะนี้เพราะดาวเจ้าเรือนอริมาเป็นลาภะอริมาเป็นลาภนะอริมาเป็นโชคเป็นลาภนะครับ และคุณยังสามารถเนี่ยจะลุ้นโชคเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินของคุณได้นะครับอริแปลว่าหนี้สิน อริลาภะแปลว่าหนี้สินมาเป็นโชคเป็นลาภนึกออกไหมหนี้สินมาเป็นโชคเป็นลาภเพราะว่าอะไรที่เป็นหนี้สินของคุณที่เป็นหนี้อุปโภคบริโภคนะเน้นอย่างนี้นะที่เป็นหนี้อุปโภคบริโภคเช่น หนี้บ้านหนี้รถนะครับ หรือเป็นหนี้ ที่คุณผ่อนสินค้า เอาเป็นแบบนี้นะ หนี้ที่เป็นคุณผ่อนสินค้าเพราะดาวศุกร์เนี่ยแปลว่าอะไรดาวศุกร์แปลว่าความสะดวกสบายดาวศุกร์แปลว่าโภคทรัพย์คำว่าโภคทรัพย์เนี่ยคือว่าสิ่งที่เราบริโภคอะ แล้วก็เป็นทรัพย์ของเราอะนะบ้านเงี้ยนะเราอยู่อาศัย นะครับเท่ากับเราได้บริโภคนึกออกไหมรถยนต์อ่าเราได้ขับไปไหนต่อไหนเราก็ได้บริโภคนะครับหรือแม้กระทั่งเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านถ้าคุณไม่ได้มีสตางค์ซื้อสดคุณไปผ่อนมานะครับคุณไปผ่อนมาแล้วคุณได้ใช้สิ่งสิ่งนั้นนะครับก็เท่ากับคุณได้บริโภคมัน นำสิ่งสิ่งนั้นมาเป็นโชคเป็นลาภได้ นะครับจะโดยแนวทางไหนตัวเลขอะไรต่างๆเป็นหน้าที่คุณนะลองไปดูเองนะครับแต่ว่าชี้ทางให้เป็นลักษณะนี้ในโชคลาภนะแต่นอกเหนือจากเรื่องของโชคลาภลอยแล้วแน่นอนอย่างที่หมอแมนบอกนะครับยังมีโอกาส สิ่งที่ดีที่เข้ามาเนี่ยจากน้ำพักน้ำแรงของคุณด้วยและผู้หลักผู้ใหญ่คนรอบข้างอุปถัมภ์ค้ำชูนะครับสิ่งนี้ถือดีมากและที่สำคัญนะครับราศีธนูโดดเด่นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคนะฟังให้ดีเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนศุภะแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โคจรสัมพันธ์กับดาวศุกร์ได้คู่โสรสมหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนา นั่นคือดาวอาทิตย์กับศุกร์นะครับเขาเรียกคู่สมพล มีความหมายในเรื่องของความสำเร็จ การเด่นดังมีชื่อเสียงนะครับสำเร็จเรื่องอะไร นะสำเร็จเรื่องหนึ่งเลยชื่อเสียงนะครับชื่อเสียงเกียรติยศการเลื่อนขั้นสองสำเร็จเรื่องโภคทรัพย์เงินทองโชคลาภลอยนะครับ เพราะว่าดวงดาวและภพเรือนนั้น สื่อความหมายมาแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับราศีธนูอย่านิ่งดูดายในช่วงนี้หากมีอะไรที่ต้องทำที่คุณอยากทำขอให้ลงมือทำอย่างเต็มกำลังรับรองว่าสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนะครับ ราศีสิงห์หรือว่าลัคนาราศีสิงห์ครับในเกณฑ์ที่ดาวพระศุกร์นั้นยกย้ายในคราวนี้นะครับก็ต้องบอกว่า หมอแมนทายราศีสิงห์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทายค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าคำว่าดีคำว่าดวงดีในที่นี้นะครับขึ้นอยู่กับ เหตุปัจจัยในหลายรูปแบบ นะครับบางคนราศีสิงห์เหมือนกันก็จริงแต่ดวงดาวที่โคจรมาสัมพันธ์กับเรือนชะตานั้นได้คุณภาพที่แตกต่างกัน บางคนคุณภาพดีนะครับในระบบมหาทักษาซึ่งเป็นโหราศาสตร์เนี่ยเบื้องต้นเลยพื้นฐานนะครับมหาทักษาเนี่ยจะต้องดีด้วยเช่นเป็นเดชเป็นสีเป็นมนตรีเป็นมูละนี่ถือว่าดีนะครับแต่ถ้าเกิดมหาทักษานั้นตกทักษาที่คุณภาพด้อยเช่นเป็นอุตสาหะหรือแม้แต่เป็นกาลกินีแล้วก็ดวงชะตาก็อาจจะ ดีไม่สุดนะครับหรือว่าอาจจะลดหลั่นลงมาหรือมีสิ่งที่เสียเข้ามาแซมเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าดวงดีนะครับเราดูเป็นภาพรวมนะครับเป็นภาพรวมเป็นแนวโน้มเปอร์เซ็นต์ที่มีความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนะก็รับชมด้วยเขาเรียกว่าวิจารณญาณนะครับ ราศีสิงห์ครับอิทธิพลที่ได้จากดาวพระศุกร์ที่โคจร ยกเข้าราศีตุลในวันที่แปดกันยายนนะครับและจะสถิตอยู่ราศีตุลไปถึงวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ราศีสิงห์มีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานและเจ้าเรือนสหัชชะเจ้าเรือนสหัชชะแปลว่าญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะครับเจ้าเรือนการงานเนี่ยคือเจ้าเรือนกัมมะนะครับเพราะฉะนั้นราศีสิงห์จะบังเกิดสิ่งที่ดีๆและสิ่งที่สำเร็จเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงานธุรกิจของคุณครับ ธุรกิจการงานของคุณนะครับซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับใช้คำว่าอย่างนี้นะก่อนหน้านี้จะเป็นอย่างไรก็ตามเพราะบางคนเนี่ยช่วงที่ผ่านมาธุรกิจการงานนะครับเขาเรียกว่าเอ่อต้องหยุดชะงัก บางคน ธุรกิจการงานสามารถรัน ต่อมาได้เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะหยุดชะงักชะงักหรือว่ารันมาได้เรื่อยๆหลังจากดาวพระศุกร์ยกย้ายธุรกิจการงานคุณจะไปในทิศทางที่ดีขึ้นแน่ๆนะครับดีขึ้นแน่ๆนะครับ อะไรที่มันทำค้างคาไว้แล้วยังไม่เสร็จนะครับในช่วงหนึ่งเดือนนี้แปดกันยาถึงสามตุลาเสร็จนะครับเสร็จแน่นอนนะครับเสร็จ สำเร็จลุล่วง นะสำเร็จลุล่วงนะอะไรที่ยังไม่สำเร็จในช่วงที่ผ่านมาต่อไปนี้จะสำเร็จลุล่วงนะครับใครที่ การงานธุรกิจสร้างเงินสร้างทอง ประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านี้แล้วจะสำเร็จเพิ่มมากขึ้น นะครับจะสำเร็จเพิ่มมากขึ้นและราศีสิงห์เนี่ยมีเกณฑ์จะรวยขึ้นแบบเห็นได้ชัดในช่วงเดือนนี้ครับ นะทายกันแบบนี้นะครับ ด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นสามแก่ลัคนาโหราศาสตร์ว่าไว้นะครับศุกร์สามเจริญลักษณ์ยศยิ่งพระยาแฮเห็นไหม ศุกร์สามเจริญลักษณ์ดาวศุกร์เป็นสามแก่ลัคนายศยิ่งพระยาแสดงว่ามันต้องมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะครับมีการขยับวิทยาวิทยาฐานะของตนเองขึ้นมามีการรวยขึ้นนะครับมีความสำเร็จเจริญยิ่งขึ้นเห็นไหมยศยิ่งพระยาแห่สมัยก่อนเนี่ยพระยาเนี่ยถือว่าสูงส่งมากเห็นไหม สมัยนี้อาจจะไม่ได้ซีเรียสเรื่องของยศถาบรรดาศักดิ์หรือว่าตำแหน่งแห่งหนนะครับเพราะว่าเอ่อ ไม่ใช่คน ส่วนใหญ่ที่จะรับราชการ <laughs> ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนนะครับ หมายถึงว่าเราทำงานเนี่ยในเอกชนก็ตามและอะไรต่างๆมันก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วก็มีความเจริญขึ้นในช่วงนี้นะครับมีการขยับขยายในช่วงนี้ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีการขยับขยายในช่วงนี้ นะครับ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการงานเพราะฉะนั้น หมอแมนไทยโฟกัสเรื่องการงานนะครับและคุณจะได้พบเจอสังคมที่ดีๆได้เจอญาติพี่น้องได้พบเจอเพื่อนฝูงคนสนิทนะครับมีความสำเร็จมีความบริบูรณ์ เกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องสังคมนะครับเพื่อนฝูงนะครับเจอเพื่อนใหม่ๆหรือแม้กระทั่งเพื่อนเก่าๆก็จะอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี คนราศีสิงห์นะครับ และด้วยอิทธิพลดาวอาทิตย์ที่ทับลัคนาราศีคุณอยู่เป็นเกษตราธิบดีเนี่ย นะถือว่าดีมากๆตัวคุณเองก็จะมีความเข้มแข็งมั่นคงมีความเชื่อมั่นมีความมั่นอกมั่นใจ หยิบจับสิ่งใดก็มีเกณฑ์สำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะลุล่วงไปด้วยดีไม่ว่าจะเป็นงานใหม่งานเก่านะมีความเชื่อมั่นในตัวเองผู้คนเชื่อถือ นะครับตัดสินใจเนี่ยตัดสินใจเด็ดเดี่ยว นะเด็ดเดี่ยวแน่วแน่มั่นคงมีภาวะผู้นำสูง แล้วจะนำพาไปสู่เรื่องของโภคทรัพย์ความร่ำรวยเพราะว่าดาวอาทิตย์สัมพันธ์กับดาวศุกร์เป็นโสรสมหามงคลมั่งคั่งสมปรารถนา เป็นดาวแห่งความมั่นคงความร่ำรวยฮะ นี่คือโสรสมหามงคลเขาเรียกดาวคู่สมพลมีหลายชื่อแต่ความหมายเดียวกันคือความหมายคือร่ำรวยนะครับนี่คือดวงชะตาราศีสิงห์ในเกณฑ์ที่ดาวพระศุกร์ยกย้ายได้ตำแหน่งปฐมเกณฑ์นะครับปฐมเกณฑ์เนี่ยหมายถึงว่าสิ่งที่เราเนี่ย ได้ประสบพบเจอผ่านมาเคยทำมาแต่บางทีเนี่ยยังไม่ได้รับการยอมรับยังไม่ได้สำเร็จในสายตาผู้คนแต่พอดาวเดินนะครับดาวศุกร์เดินเป็นสามแก่ลัคนาได้ตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์ไอสิ่งที่เคยทำแล้วไม่ได้รับการยอมรับก็จะได้รับการยอมรับไอสิ่งที่เคยทำแล้วมันยังไม่ได้ผลดียังไม่ร่ำรวยก็จะได้ผลดีและร่ำรวย เห็นไหมครับนี่คือหลักเกณฑ์ ทางโหราศาสตร์นะครับที่นำมาพูดนำมาแชร์นำมาบอกต่อกันหวังว่าจะเป็นกำลังใจที่ดีให้กับชาวราศีสิงห์นะครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆราศีเมษและลัคนาราศีเมษครับ ในเกณฑ์ที่ดาวพระศุกร์ยกย้ายนะวันที่แปดกันยายน สถิตอยู่ที่ราศีตุลนะครับแล้วก็เล็งลัคนาราศีเมษเนี่ยถึงวันที่สามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ ส่งผลดีอย่างไร ราศีเมษมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระแปลว่าการเงินการทองรายได้นะครับเงินเก็บ ราศีเมษมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญา แฟนเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หมอแมนกล่าวมาไม่เป็นเรื่องการเงิน เรื่องเพศตรงข้ามคู่ครองนะครับ ส่งผลดีไหมส่งผลดีแน่นอนนะครับส่งผลดีแน่นอนเพราะดาวพระศุกร์โคจรสถิตณราศีตุลเป็นเกษตราธิบดีเข้มแข็งมั่นคงนะครับถึงแม้แม้ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยองศาเนี่ยจะยังไม่ได้เต็มนะครับนะแต่ว่าองศาจะไปเต็มในประมาณวันที่ยี่สิบห้ากันยายน แต่เมื่อครองอยู่ในตำแหน่งนี้ถือว่าได้ผลดีนะครับถือว่าได้ผลดีแน่นอนนะครับ ในเรื่องของการเงินการทองก่อนนะครับราศีเมษมีโอกาสสูงเลยนะครับที่จะหาเงินได้ช่วงนี้ แล้วอาจจะบางทีอาจจะมาจากโปรเจกต์ที่เป็นโปรเจกต์ฉาบฉวยเป็นงาน job สั้นๆเป็นงานฟรีแลนซ์เป็นจังหวะที่แบบ คุณหยิบจับสิ่งนั้นมาเมื่อเอ่อเพื่อมาเป็นรำไพ่พิเศษหยิบจับสิ่งนี้มาขายเพื่อเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนเป็น job เป็น job ไปนะครับเป็น job เป็น job ไปนะหรือแม้กระทั่งนะครับใครที่ไม่ได้หยิบจับอะไรที่เป็น job เป็น job แต่คุณก็ทำงานประจำหรือทำธุรกิจที่เป็นหลักอยู่แล้ว ช่วงนี้คุณจะได้เงิน นะครับจะหาเงินได้อย่างแน่นอน นะมีเงินทองเข้ามาครับมีเงินสดผ่านมือเข้ามาครับนะ จริงอยู่นะครับการที่ดาวศุกร์นั้นไปอยู่ในเรือนธาตุลมซึ่งโดยธรรมดาของราศีเมษเวลาที่จะมีเรื่องของเงินเข้ามาหรือแม้กระทั่งเรื่องของคู่เรื่องของความรักเข้ามา หลายๆ ครั้งหลายๆดวงชะตาที่หมอแมนเคยเจอเนี่ยมันจะมาแบบประเดี่ยวประดาวนะครับมันจะมาเปรียบเสมือนว่าเป็นลมพายุพัดเข้ามา เข้ามาปุ๊บ อยู่ด้วยกันสักพักแล้วก็จากไป เข้ามาปุ๊บอยู่ด้วยกันสักพักแล้วก็จากไปนะครับ นั่นคืออิทธิพลของดาวพระศุกร์เวลาที่โคจรมาอยู่ในราศีตุลเนี่ยเล็งราศีเมษเพราะราศีตุลเนี่ยเป็นราศีธาตุลม นะครับธาตุลมลมเนี่ย พัด นะพัดตลอด <laughs> ไม่ได้อยู่นิ่งนะเพราะนั้นบางทีมันจะมาลักษณะนี้นะครับแต่ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดี ขอให้ราศีเมษเนี่ยนะครับได้คว้าโอกาสหยิบฉวยโอกาสที่ดีเนี่ยเอาไว้ ในช่วงห้วงเวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับแปดกันยายนถึงสามตุลาคมโดยประมาณ นะครับ นอกนอกเหนือจากเรื่องการเงินแล้วราศีเมษจะมีเรื่องดีๆเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองคนรัก หุ้นส่วนคู่สัญญานะครับใครที่ทำงานแล้วจะมีลงทุนนะครับสามารถลงทุนได้ในช่วงเวลานี้สามารถมีหุ้นส่วนได้ทำธุรกิจสามารถหุ้นกับคนนั้นคนนี้ได้นะครับหรือว่าจะหุ้นกับคู่ครองคนรักของตนเองก็ได้นะครับแต่ว่าให้ดูนิดหนึ่งนะลักษณะการหุ้นราศีเมษอย่าไปหุ้นกับใครนานนะครับเช่นถ้าเกิดจะหุ้นกันเนี่ยขอให้เป็นลักษณะว่าหุ้นกันทำในเรื่อง งานสั้นๆหรือจ็อบสั้นๆเท่านั้นพอ นะแบบนี้จะดีกว่า อย่าไปร่วมหุ้นลงทุนกับใครนานๆนะครับ เพราะว่าราศีนี้นะครับตำแหน่งของดาวศุกร์เป็นธาตุลม ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำแต่ว่าราศีตุลนะครับภพของเขาเป็นธาตุลม เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะในการที่อยู่กับใครนานนี่ก็ราศีเมษนะอ่าไม่เหมาะการที่อยู่กับใครนานหรือถ้าคุณเลี่ยงไม่ได้จริงๆนะสมมติคนที่ต้องทำธุรกิจนะ อาจจะเน้นทำธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างประเทศนะครับหรือว่ามีการเดินทางนะครับเข้ามาเยอะๆหรือเป็นธุรกิจที่แบบว่าอ่าเป็นจ็อบเป็นจ็อบอ่ะหยิบจับแล้วก็สำเร็จแล้วก็เริ่มใหม่แล้วก็สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีการวนไปอย่างงี้เหมือนลักษณะเป็นธาตุลมนะครับอย่างนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็เรื่องของคู่ครองคนรักเช่นเดียวกันนะสำหรับราศีเมษนะอ่าใครที่เป็นคนโสดถ้าเกิดมีคนใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็บอกนิดนึงว่าอย่าเพิ่งตกลงปลงใจอย่าเพิ่งไปมั่นอกมั่นใจอย่าไปคิดว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็น ที่สุดของเราแล้วนะครับจะเป็นคนสุดท้ายในชีวิตนะครับหรือว่าเออจะเป็นเนื้อคู่นะครับ ที่อยู่กับเราเนี่ยยืนยาวมั่นคงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ เรื่องของเงินทองหรือความรักบางทีผ่านเข้ามาแล้วเนี่ยเข้ามาแบบประเดี๋ยวประดาว มาแบบฉาบฉวยนะครับบางทีเราอาจจะไม่ต้องไปโฟกัสตรงนี้มากนักก็แค่มีความสุขกับสิ่งที่ผ่านเข้ามานะครับแต่ต้องเผื่อใจเอาไว้นี่คือดาวพื้นชะตาของราศีเมษอยู่แล้วนะครับ เรื่องของคู่ครองคนรักนะครับช่วงนี้ถ้าผ่านเข้ามามีโอกาสที่จะใกล้ชิดสนิทสนมมีโอกาสที่คุณจะเกิดรู้สึกว่ารุ่มร้อนในหัวใจอยากใกล้ชิดอยากพูดคุยอยากพูดจานะครับอยากที่อยากจะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่านะครับไอ้ความสัมพันธ์ใน ครั้งนี้ที่เข้ามาบางทีมันอาจจะไม่ได้ยืดยาวนะเพราะว่ามันดาวตรงนี้เขาอยู่ในเรือนธาตุลมอยู่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอ เลยในวันที่สามตุลาคมเนี่ยดาวดวงนี้ก็เข้าสู่ตำแหน่งภพมรณะซึ่งมรณะแปลว่าการสิ้นสุดหรือว่าการต้องไปเริ่มอะไรใหม่นะครับ ก็ต้องออกมาเตือนกันนะต้องออกมาเตือนกันนิดนึง ขอให้ใช้ชีวิตมีสติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการทองเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของความรักนะครับใครที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะเกิดการรู้สึก spark เกิดเกิดการรู้สึกที่ว่ามีการใกล้ชิดสนิทสนมกันมากขึ้นเกิดรู้สึกว่าเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นซึ่งก็เป็นจังหวะที่ดีทำให้คุณนั้นกระชับความสัมพันธ์นะครับหรือแม้กระทั่งใครที่ความสัมพันธ์ไม่ดีมาก่อนก็จะเป็นช่วงที่ทำให้คุณได้ซ่อมแซมความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นภายในครอบครัวนะครับใช้จังหวะเวลานี้ให้เป็นประโยชน์กับตัวคุณมากที่สุดนะครับรับรองว่าจะเป็นรากฐานนะจะเป็นรากฐานที่ดีทำให้ดวงชะตานั้นดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับช่วงนี้ถือว่า มีลุ้นในเรื่องของเอ่อสิ่งที่เป็นมงคลเรื่องของการเงินคู่ครองนะครับโชคลาภพอมีเล็กน้อย <laughs> นะครับ เอาละครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีเมษนะครับอยู่ในเกณฑ์ดีมากกว่าเสียก็แล้วกัน หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามพร้อมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ